Yeah. เธอทิ้งฉันไว้กลางทางที่เคยมีแต่รอยยิ้มความทรงจำมันแก็บกินเราคำนี้เคยลึกถึงขีดสุดจิตใจคำสัญญาที่เคยให้มันลงละลายตอนนี้เหลือแค่เงาเงาภาพเธอที่ค่อยๆจางหาย ก็บอกตัวเองทิ้งแต่ทำไมมือยังกดเบอร์เก่าเสียงตอบรับคือสายนี้ไม่มีอยู่ต่อหัวใจมันราวเป็นรอยแยกทุกครั้งที่คิดถึงวันเก่าฉันยังติดอยู่ในวังวนที่เธอสร้างไว้ให้ล้มเหลว ใจฉันมันแตกเป็นเศษกระจกปลิวไปตามลมเจ็บจนไม่เหลือแรงจะร้องไห้แต่มันยังปวดจนทนเธอคือพายุที่พัดผ่านแล้วทิ้งฉันไว้กับความว่างเปล่าจะกี่ครั้งก็ตามฉันยังยอมให้เธอทำร้าย ภาพเธอกับเขาที่ไอจีมันแทงฉันซ้ำจนชินความรักที่เคยหวานชื่นตอนนี้เหลือแค่คมคืนเรื่องยาพิษลองปิดตาให้สนิทแต่ดวงใจมันยังตะโกนถามว่าทำไมคนอย่างฉันถึงถูกทิ้งให้เป็นแค่ผีร้างเก็บชิ้นส่วนหัวใจที่เธอทิ้งเอามาปะติดปะต่อแต่ทุกครั้งที่ใกล้จะได้คืนเธอก็มาหักมันซ้ำพูดฉันไม่ใช่คนแรกที่เธอทำแบบนี้แต่ทำไมเธอเป็นคนสุดท้ายที่ยังยอม ก็บอกตัวเองว่าไม่ต้องคิดถึงแต่ทำไมมือยังกดเบอร์เก่าเสียงตอบรับคือสายนี้ไม่มีอยู่ต่อหัวใจมันราวเป็นรอยแค่ทุกครั้งที่คิดถึงวันเก่าฉันยังติดอยู่ในวังวนที่เธอสร้างไว้ให้ล้มเหลว ใจฉันมันแตกเป็นเศษกระจกปลิวไปตามลมเจ็บจนไม่เหลือแรงจะร้องไห้แต่มันยังปวดจนทนเธอคือพายุที่พัดผ่านแล้วทิ้งฉันไว้กับความว่างเปล่าจะกี่ครั้งก็ตามฉันยังยอมให้เธอทำร้าย รู้ว่าเธอไม่เคยจริงแต่ทำไมถึงยอมหลงรอยร้าวทุกทิศทางมันลามจนหัวใจพังถึงวันนี้จะจบแล้วแต่ความเจ็บยังไม่จาง ฉันคือเศษกระจกในสายลมที่เธอไม่เคยคิดจะเก็บ